จริงๆโดยส่วนตัวของผมเองเนี่ยผมก็ ไม่ได้เป็นช่างภาพมืออาชีพสักทีเดียวนะครับผมเป็นคนเขียนหนังสือนะครับ ถ้าใครติดตามงานบ้าง ผมจะเขียนหนังสือเกี่ยวกับสารคดีเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็งานประวัติศาสตร์ ยกตัวอย่างเช่น โดยความที่ผมเกิดที่นราธิวาสนะครับผมเกิดที่ดุซงญอนะครับเป็นคนไทยเชื้อสายจีนที่อยู่ในกลุ่มพี่น้องมุสลิมฉะนั้นจะผูกพันกับพี่น้องมุสลิมเยอะ
ผู้สื่อข่าวในเครือเนชั่นประจำจังหวัดยะลานะครับ แล้วก็ทำข่าวทีวีททวห้าด้วยนะครับ งานของผมหลักๆก็คือ การทำข่าวในพื้นที่ จังหวัดยะลานะจริงๆแล้วไม่ได้จบนิเทศศาสตร์นะฮะบางคนก็บอกว่าไอ้สื่อที่จะจบที่จะเป็นนักข่าวได้เนี่ย ต้องเรียนนิเทศศาสตร์ไม่ใช่ครับผมจบการตลาดมาครับ คนละเรื่องเลยถ่ายรูปก็ไม่เป็นฮะไม่เคยเรียนถ่ายรูปนะครับก็เอามาหัดเอาก็ตอนที่เป็นนักข่าวเนี่ย
ผมมีงานประจำนะครับเป็นพนักงานบริษัทดูแลเกี่ยวกับระบบคอมพิวเตอร์ แล้วก็ไม่ได้เรียนด้านถ่ายรูปเหมือนป๋าโด่งมาเลยเป็นคนในพื้นที่ปัตตานีโดยกำเนิด นะครับ ผมก็ถ่ายรูปทั่วไป ถ่ายรูปแนว พื้นที่ในพื้นที่ผมไปไหนผมก็ถ่ายผมเห็นวิวสวยๆผมก็ถ่ายนะครับเห็นอะไรก็ถ่ายนะครับจน จนมีภาพในสต็อกเยอะมาก แล้วมารู้อีกทีว่าเฮ้ยภาพของเราเนี่ยมันก็มันก็ มัน มันมีประโยชน์เวลามันออกไปข้างนอกเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าเราเก็บไว้ที่เครื่องในคอมพิวเตอร์ของเราคนเดียวนะครับ
ผมเป็นนักรัฐศาสตร์
อ่านักรัฐศาสตร์เหมือนกัน
ผมผมจบรัฐศาสตร์ครับต้องออกตัวนิดนึงแล้วก็เรียนรู้เหมือนพี่ๆทุกคนแหละครับก็เรียนรู้เอาเองไม่ได้ไปเรียนที่ไหนครับ แต่ว่าบังเอิญ เรียนรัฐศาสตร์ก็จริงแต่บังเอิญอยากเป็นช่างภาพอันนี้เป็นความใฝ่ฝันตั้งแต่เยาว์วัยเลยครับ ก็ผมมีโอกาสได้ทำงานกับนิตยนิตยสารชื่อ Open Magazine นะครับถ้าน้องๆที่เรียนมหาลัยตอนนี้คงไม่รู้จักต้องย้อนกลับไปประมาณ เจ็ดแปด ปี นะครับผมก็คือคือผมก็เป็นบรรณาธิการภาพของนิตยสารฉบับนี้อยู่ สองสาม ปีนะครับแล้วก็มีโอกาสได้ทำงานเกี่ยวกับ งานในเชิงสารคดีทั้งเขียนแล้วก็ถ่ายรูปด้วยแต่ว่าโดยโดยส่วนงานภาพถ่ายผมก็ยังถ่ายภาพอยู่นะครับแล้วก็แต่ว่างานที่ตีพิมพ์ส่วนใหญ่ในช่วง สามสี่ ปีหลังเนี่ยจะอยู่ที่ประเทศลาวผมเป็นฟรีแลนซ์ให้กับนิตยสารชื่อลานคำแมกกาซีนของของลาวนะครับ
แรงผลักดันสำคัญนะครับในการที่เราจะพัฒนาฝีมือมากขึ้นก็คือการสร้างแรงบันดาลใจในเรื่องของการดูแลสังคม ภาพเชิงบวกหรือภาพธรรมชาติเนี่ยมันมันช่วยดูแลสังคมอะไรได้ยังไงบ้างฮะ
ในภาพเชิงบวก หรือภาพ กับพื้นที่สามจังหวัดผมว่ามันมันช่วยได้ มากทีเดียวนะครับเนื่องจากว่า เราถ้าเรามองจากข้างนอกเข้ามาในสามจังหวัดพื้นที่ตรงนี้ หลายๆคนจากข้างนอกมองสามจังหวัดและได้รับข่าวสารหรือได้ได้ได้เห็นภาพ จากจากสื่อต่างๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาพเหตุการณ์ ในพื้นที่ของเรา มันมีอะไรที่มันมันถ้าผมว่าถ้าลองถามพี่สมิธผมว่ามันน่าสนใจนะทั้งวัฒนธรรม ทั้ง เอกลักษณ์ต่างๆอย่างนี้เรือกอและ อะไรอย่างนี้ ธรรมชาติอะไรอย่างนี้นะครับในในพื้นที่ของเรานี้ผมว่ามันมันมีอะไรที่มันสวยจากคนข้างนอกเพียงแค่บางครั้งเรามันอยู่ใกล้ตัวเราเกินไปอ่ะทำให้เรารู้สึกมันมันธรรมดา แต่จริงๆผมว่าเรือกอและมันหาไม่ได้ในประเทศไทยอ่ะมันต้องดูที่ปัตตานีนราธิวาสเท่านั้นชายหาดก็ยังมีแพะให้เดินดู <laughs> ใช่ไหมครับ ทีนี้ในส่วนของความเป็นธรรมชาติตรงนี้เราสื่อออกไปข้างนอก ภาพของเรา ออกไป ต่างๆเนี่ยผมว่ามันทำให้คนข้างนอกดูแล้วสนใจพื้นที่แล้วได้เห็นว่ามันมีอะไรที่มัน มันอันซีนอะ
คือมันต้องยอมรับก่อนนะฮะว่าด้วยด้วยภาระหน้าที่เนี่ย ความเป็นสื่อมวลชนเนี่ยฮะ มันก็ต้องนำเสนอ ทุกสิ่งอย่างที่มันเกิดขึ้นในพื้นที่มันปฏิเสธไม่ได้หรอกครับว่าในพื้นที่สามจังหวัดภาคใต้เนี่ยเราจะมันมันไม่มัน ปัจจุบันนี้มันสงบสุขแล้วมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมฮะมันก็เราก็ต้องนำเสนอสิ่งที่มันเกิดขึ้น ด้วยความเป็นจริงแล้วไม่มีการบิดเบือนนะฮะเห็นเห็นเห็นศพคนตายเหมือนกับ เป็นเรื่องปกติไปแล้ว วิธีคิดของผมตอนนี้คือผมเน้นอยู่อย่างหนึ่งคือเราต่อผมจะไม่ถ่ายศพ เนื่องจากว่าผมจะให้เกียรติคนตายแล้วก็ให้เกียรติให้เกียรติญาติของของของผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยเพราะว่าเราคิดว่าถ้าเกิดคนคนนั้นเป็นญาติพี่น้องเราเนี่ยเราอยากจะให้เขาขึ้นมาอยู่หน้าบนหน้าหนังสือพิมพ์หรือเปล่า
คือจริงๆผมว่าเวลาเราพูดว่าการดูแลสังคมเนี่ยมันเป็นเหมือนคำโตเนาะคือคือเรารู้สึกเป็นภาระของเราทันทีเลย นะคือ ขอให้เราวางตัวเป็นกลางก่อนเพื่อไม่เป็นการผลักภาระให้กับจริงๆอ่ะก็คือการผลักแหละเพราะเราคือคนรุ่นใหม่ไง ผมเชื่อว่าการช่วยเหลือพื้นที่เนี่ยทุกวันนี้ผมไม่เชื่อนะครับว่า มันจะแก้ปัญหาได้ง่ายๆอย่างต่ำก็เป็นเป็นรุ่นเป็นอีกหลายยุคสมัยนะครับ มันจะถูกแก้โดยรุ่นพวกเรารุ่นเก่าๆนี่เขามีประสบการณ์มีอะไรเยอะแต่โดยความที่ปัญหาในพื้นที่นี่มันซับซ้อนมาก เราไม่รู้ว่าใครเป็นใคร คือภาพความรุนแรงเนี่ยมันมีทุกที่ เราไม่ได้ปฏิเสธสื่อก็นำเสนอไปเนาะสื่อกระแสหลักแต่เราในฐานะพื้นที่เองเนี่ยเรารู้ว่าทุกจังหวัดมันมีการฆ่ากัน จังหวัดหนึ่ง มันเกิดเหตุการณ์นี่ถามว่าเหตุการณ์นั้นมันเป็นภาพรวมของทั้งจังหวัดไหมฮะไม่ใช่นะครับ
ปัญหาคือมันไม่ใช่ว่าพอเราถูกโจมตีว่า ภาพความรุนแรงแล้วเราจะไม่ไม่ต้องนำเสนอผมคิดว่าภาพถ่ายมันไม่ใช่แค่เรื่องภาพลักษณ์มันไม่ใช่แค่เรื่องการสร้างภาพนะครับแต่ใครจะเอาไปทำเรื่องการสร้างภาพก็ก็ทำได้นะครับ ในด้านการท่องเที่ยวในด้านอะไรก็ว่าไปแต่ผมคิดว่า